คนขายหมูทอดไม่ได้มีคนเดียวในกรุงเทพไม่ได้มีคนเดียวในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีการขยายธุรกิจเนี่ยคนมันจำสิ่งที่มันเป็นอัตลักษณ์ความเป็นเราไม่ได้เขาก็อาจจะไม่เลือกเรา
ประเด็นที่ชวนเจ๊มาคุยในวันนี้ครับเพราะว่าวันก่อนผมไปเรียนกับ
เจ๊เจ๊เจ๊แล้วก็เจ๊หนุ่ยอย่างเงี้ยเหรอ
พี่หนุ่ยเรียกว่าพี่หนุ่ย วันก่อนพี่หนุ่ยไปบรรยายที่หลักสูตรปริญญาโทครับและพี่หนุ่ยก็พูดถึงว่าเจ๊จง
อันนี้เจเจ
rebranding ภาพลักษณ์ร้านใหม่หมดเลยดูดีขึ้นสวยขึ้นวันนี้เลยอยากจะมาคุยกับเจแล้วก็นิวว่ามันเริ่มต้นมาได้ยังไงใครเป็นคนริเริ่มว่าอยากจะปรับภาพลักษณ์ร้านเจ๊จงใหม่
พูดแบบไม่ได้อวยพี่ต่อคือวันนั้นน่ะไปงานลงแขกของพี่ต่อกันแล้วก็ลูกอ่ะไม่รู้เขาไปฟังอีท่าไหนเขากลับมาเขาก็โทรไปหาพี่หนุ่ยเด็กเขาก็ไปคุยกับพี่หนุ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคือป้าหนุ่ยถามว่าแล้วอยากจะลองเปลี่ยนดูไหมคือมันเริ่มจากว่าลูกหลายคนก็โลโก้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะตามสาขา
เดี๋ยวเราขึ้น insert ให้ดู
ใช่ความแตกต่างของแต่ละสาขามันไม่เป็นหนึ่งเดียวกันใช่ทุกคนก็เลยคิดว่าเราควรจะทำใหม่ให้มันเป็นทางเดียวทุกคนมองมานี่แหละคือเจ๊จง
ก็เลยมาปรึกษาพี่หนุ่ย
ใช่
พี่หนุ่ยครับพี่หนุ่ยเองก็รู้จักกับเจ๊จงมานานพี่หนุ่ยคงมองเห็นอยู่แล้วแหละว่าแต่ละสาขามันไม่เหมือนกันในฐานะคนทำแบรนด์ทำไมพี่หนุ่ยไม่แนะนำเจ๊จงตั้งแต่ day one นะครับ
คือพี่ถือว่าเวลามันเป็นแบรนด์ในสเกลแบบเจ๊จงอย่างเงี้ยค่ะตอนที่เขาเริ่มต้นมาตอนที่ยังไม่มีพวกลูกๆมาทำเนี่ยนะต่อให้ยังไม่มีโลโก้มันก็ยังขายได้เพราะว่าคนเนี่ยจำแบรนด์โดยชื่อคือเจ๊จงถูกไหมคะพอเริ่มมีการแตกลายเยอะๆงานแบรนด์เนี่ยมันต้องมีระบบมากขึ้นคือมันต้องมีความพร้อมคือพี่หนุ่ยไม่ใช่เป็นพวกบ้าจี้ว่าเฮ้ยทำแบรนด์กันเถอะเพราะฉะนั้นมันต้องดูเรียลิตี้ว่าณตอนนี้เนี่ยธุรกิจเขาเป็นยังไงอย่างตอนที่พวกเนี้ยมันมาหาพี่หนุ่ยแล้วก็บอกว่าไปเรียนของพี่ต่อมาร้านทุกคนเนี่ยมันดูเป็นระบบมากเลยของเรานี่อะไรก็ไม่รู้อะเดี๋ยวหน้าอย่างงู้นเดี๋ยวหน้าอย่างนี้ นะก็เลยอยากทำให้มันเป็นระบบพี่หนุ่ยยังถามกลับไปเลยว่าทุกคนในพี่น้องเนี่ยเห็นด้วยกับประเด็นนี้ไหมว่าเป็นปัญหาที่เจ้าของเนี่ยไม่รู้สึกว่าเป็นปัญหาเพราะว่าไม่มีใครมาชี้ปัญหาให้เขาดูตอนนี้มันมีโอกาสเข้ามาทุกวันอีพวกเด็กๆลูกๆเนี่ยก็มีคนมา approach ให้ไปเปิดทุกวันน่ะเพราะฉะนั้นมันก็ถึงเวลาที่จะต้องเริ่มมีการทำแบรนด์ให้เป็นระบบบางลูกค้าเนี่ยเราต้องชี้ประเด็นให้เขาเห็นว่าถึงเวลาต้องทำแบรนด์ที่สำคัญก็คือว่าต่อให้เราชี้ประเด็นแล้วนะต่อถ้าเขาไม่อยากทำเราก็จะไม่มีวันฝืนลูกค้าเพราะเขาต้องเห็นประโยชน์ของการที่ทำงานให้เป็นระบบก่อนมันถึงจะสนุกกับการรีแบรนด์เนี่ยเพราะการทำรีแบรนด์เป็นเรื่องยุ่งเรื่องยาก
ใช่